อัปเดตล่าสุดโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ยกเลิกจริงหรือไม่ ดูคลิปนี้ด่วนค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็นำข้อมูลมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังค่ะ หลังจากที่หลาย ๆ คลิปนะคะ เกดก็แชร์ข้อมูลเกี่ยวกับการแจกเงินดิจิทัลนะคะ ของพรรคเพื่อไทยแล้วก็นายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยนะคะ มีหลายคอมเมนต์เลยบอกว่าโครงการนี้ยกเลิกไปแล้วไม่มีแล้วนะคะ วันนี้มาหาข้อมูลที่เป็นความจริงกันนะคะ ว่าโครงการนี้ยกเลิกไปแล้วหรือยังนะคะ ไปหาข้อมูลมาให้ทุกคนได้ฟังพร้อมๆกันแล้วนะคะ ฟังจบฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นข้อมูลจริงนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ เป็นข้อมูลจากทางเพจ Facebook ของทางพรรคเพื่อไทยเองเลยนะคะ ได้โพสต์ไว้นะคะว่ารองโฆษกพรรคเพื่อไทยนะคะ แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนก่อนอื่นเลยนะคะ เตือนไว้ก่อนว่ามิจฉาชีพระบาดหนักมากนะคะ แอบอ้างลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลนะคะ จ้องดูดเงินในบัญชีคนไทย ขณะนี้นะคะ รัฐบาลชุดใหม่ยังไม่ได้เข้าบริหารประเทศ นโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทของพรรคเพื่อไทยเดินหน้าเต็มกำลังแน่นอนนะคะ เพียงแต่ยังอยู่ในระหว่างขั้นตอนการเตรียมการ ส่งสัญญาณแก๊งคอลเซ็นเตอร์เตรียมโดนจัดการขั้นเด็ดขาดแน่นอนให้รีบหยุดพฤติกรรมซ้ำเติมประชาชนนะคะ และในขณะนี้นะคะก็มีผู้ไม่หวังดีแชร์ภาพและข่าวว่ามีการยกเลิกโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทกระจายไปบนโซเชียลมีเดียนะคะ รวมถึงมีการเผยแพร่แอปพลิเคชันปลอม โดยอ้างการลงทะเบียนเพื่อรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทของพรรคเพื่อไทยนะคะ ก็ขอแจ้งไปยังพี่น้องประชาชน ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการเริ่มจัดตั้งรัฐบาล อยู่ระหว่างการพิจารณาการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีนะคะ และรัฐบาลชุดใหม่ที่นำโดยพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้เข้าบริหารประเทศตามกฎหมาย ดังนั้นขณะนี้ยังไม่มีการจัดทำแอปพลิเคชัน Digital Wallet แต่อย่างใด แล้วก็ไม่มีการลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะคะ นอกจากนี้ก็ยืนยันด้วยว่ามุ่งหมายผลักดันนโยบาย Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทแน่นอน เป็นนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทย ซึ่งจะทำโดยเร็วที่สุดตามที่ได้หาเสียงไว้กับพี่น้องประชาชนทันทีเมื่อรัฐบาลชุดใหม่นะคะ เข้าบริหารประเทศตามกฎหมาย ซึ่งขณะนี้นะคะ อยู่ในระหว่างที่ผู้เกี่ยวข้องกำลังเตรียมความพร้อมในการผลักดันนโยบายให้เป็นจริงโดยเร็วนะคะ มีผู้ไม่หวังดีเนี่ยคอยปล่อยข่าวปลอมว่าจะมีการยกเลิกนโยบาย Digital Wallet นะคะ จึงไม่เป็นความจริงอ่ะ เป็น fake news ที่ต้องการทำลายความหวังของพี่น้องประชาชนนั่นเองนะคะ แล้วก็ยืนยันชัดเจนนะคะว่าเงิน Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทนี้จะไม่มีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันใดๆนะคะ จะไม่มีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันใดๆ เงินจะเข้าบัญชีอัตโนมัติ แล้วก็เริ่มใช้งานคาดว่าช่วงแรกนะคะ ช่วง หก เดือนแรกของปี หกเจ็ด นะ จะทำให้ทันเดือนเมษาช่วงสงกรานต์ที่พ่อแม่พี่น้องหลายท่านนะคะกลับบ้านนะคะ เดินทางไปใช้จ่ายที่บ้านกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนของเรานะคะ ลดการ กระจุกนะคะของรายได้นั่นเองนะ ตอนนี้ยังไม่มีแอปไม่มีลิงก์ลงทะเบียนใดๆ ทุกคนต้องติดตามข่าวกันอย่างใกล้ชิด เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพไม่โดนหลอกง่ายๆนะคะ ทางพรรคเขาก็ได้แถลงไว้เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ ดังนั้นสรุปว่าโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทไม่ได้ยกเลิกนะคะ และก็ทางพรรคนะคะ พร้อมที่จะผลักดันนโยบายเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด และยืนยันว่าไม่มีการลงทะเบียน ไม่มีแอป ไม่มีลิงก์ให้ลงทะเบียนนะคะ ถึงเวลาได้เงินก็รับเงินกันไปเลยนะคะ ทุกคนใครมีข้อสงสัยอะไรอีกเพิ่มเติมนะคะ บอกกันไว้ได้ใต้คลิปนี้ทำคลิปมาหาคำตอบมาให้ทุกคนแน่นอนนะคะ แล้วก็ฟังมาถึงตรงนี้ฝากกดแชร์ออกไปด้วยนะคะ มาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตาม และคุณจะไม่พลาดสิทธิประโยชน์ดีๆจากทางภาครัฐ แล้วก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าเป็นข้อมูลจริงแน่นอนค่ะ คลิปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ